สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์อุตสาหกรรม รหัสวิชา 20,000-1302 โดยเรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยอาจารย์สายยนนารอง ลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง วัตถุจะเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง วางตัวของวัตถุอยู่ในแนวเดิม เช่น รถยนต์วิ่งทางตรง หรือวัตถุตกลงอย่างอิสระ คือตกลงจากที่สูงอย่างนี้ การเคลื่อนที่แนวโค้ง การเคลื่อนที่แนวโค้ง วัตถุจะมีการเคลื่อนที่สองแนวพร้อมกัน คือการเคลื่อนที่แนวราบ และการเคลื่อนที่แนวดิ่ง แรงกระทำอย่างเช่น การโยนลูกบาสเข้าห่วง หรือการเคลื่อนที่ของลูกปืนใหญ่ อย่างนี้ ทีนี้การเคลื่อนที่แบบหมุน การเคลื่อนที่แบบหมุนก็เป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะเป็นวงกลม โดยมีแรงกระทำในทิศเข้าสู่ศูนย์กลาง เป็นการเคลื่อนที่แบบซ้ำแนวเดิม เช่น การเคลื่อนที่ของใบพัดลม การเคลื่อนที่ของชิงช้าสวรรค์ ทีนี้การเคลื่อนที่แบบสั่นหรือแบบแกว่ง การเคลื่อนที่แบบสั่นหรือแบบแกว่ง เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุ จากตำแหน่งหนึ่งไปสู่อีกตำแหน่งหนึ่ง แล้วเคลื่อนที่กลับมายังที่เดิม โดยการเคลื่อนที่นี้อาจจะเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งก็ได้ อย่างเช่นการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาคือไปแล้วกลับอย่างนี้ หรือว่าการสั่นของสปริงอย่างนี้ ทีนี้มาดูระยะทางและการกระจัด ระยะทางคืออะไร ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แนวทางการเคลื่อนที่ไปจริงๆทั้งหมดของวัตถุ เรียกว่าระยะทางก็คือระยะทางทั้งหมดคือจากการเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้าย อันนี้เป็นระยะทาง ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงเส้นโค้งหรือว่าจะเป็นคดโค้งวงกลมหรืออะไรก็แล้วแต่ จะนับเป็นระยะทางทั้งหมด ส่วนการกระจัดหมายถึงระยะทางที่วัดได้จากจุดเริ่มต้น ถึง จุดสุดท้ายเลย อย่างเช่นตัวอย่างนี้ บ้านสมชายกับโรงเรียน ถ้าเป็นระยะทางก็คือจะวัดทั้งหมดที่โค้งๆเป็นถนนโค้งไปโค้งมาถึงโรงเรียนระยะทางจะ ได้ยาวมาก อันนี้คือเป็นระยะทางทั้งหมดคือวัดได้ แต่ระยะกระจัดจากจุดเริ่มต้นคือบ้านสมชายถึงโรงเรียนลากเป็นเส้นปะสีแดงนี้ อันนี้คือ การกระจัด คือจะเป็นเส้นตรงเลยจะเป็นระยะที่สั้นที่สุด เรียกว่าการกระจัด การกระจัดนี้จะเป็น ปริมาณเวกเตอร์ คือมีทั้งขนาดและก็ทิศทาง ทีนี้มาดู อัตราเร็ว ความเร็ว ความเร่ง อัตราเร็วคืออะไร อัตราเร็วก็คือระยะทางที่เคลื่อนที่ได้หารด้วย1หน่วยเวลา มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ส่วนความเร็ว ความเร็วก็คือระยะกระจัดหารด้วยเวลา มีหน่วยเป็น ปริมาณเวกเตอร์ ส่วนความเร่ง ความเร่งก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วของวัตถุต่อ1หน่วยเวลา ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ทีนี้มาดูความเร่งคงที่ ความเร่งคงที่จากรูปภาพตัวนี้ รถยนต์คันนี้ก็จะวิ่ง เริ่มจาก0วินาที อย่างนี้0วินาทียังไม่ได้ไปไหน ระยะทางที่วิ่ง v1 ช่วงหนึ่งก็2เมตรต่อวินาที พอผ่านไป1นาที1วินาทีก็จะได้เป็น4เมตรต่อวินาที ก็คือตรงนี้ก็2ตรงนี้ก็มา2พอเวลาผ่านไปอีก เป็น2วินาที v3 ก็เท่ากับ6เมตร ก็คือ ได้ตรงนี้มา4ตรงนี้มา ก็เป็น6ก็คือ2พอไป3วินาที ช่วงนี้ก็ได้เพิ่มมาอีก2เมตร ก็จะเป็น8เมตรต่อวินาที ช่วง เพิ่มขึ้นทีละนาที ทีละ วินาที เวลาก็ เพิ่มขึ้น ระยะทางก็เพิ่มขึ้นทีละ2เมตร2เมตรเท่ากัน คือ คงที่ตลอด ส่วนความเร่งไม่คงที่ ความเร่งไม่คงที่อย่างเช่น วินาทีแรกที่จะรถวิ่งออกได้2เมตรต่อวินาที พอวิ่งไปอีกหน่อย เวลาผ่านไป1วินาที ได้เป็น6เมตรต่อวินาที แทนที่จะเป็น4ก็ขึ้นเป็น6ก็คือเพิ่มขึ้นมา ส่วน พอวิ่งไปอีกได้2วินาที v3 ก็เท่ากับ12เมตร ต่อวินาที ช่วงนี้ก็ไม่หยุดนิ่งแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีก ระยะทางมากขึ้นแต่วินาทีเท่าเดิม ส่วน v4 ความเร็ว ระยะที่4ก็เพิ่มขึ้นเป็น14ก็คือช่วงตรงนี้จะไม่คงที่ ก็เรียกว่าความเร่งไม่คงที่ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีนี้มาดูความหน่วง ความหน่วงก็คือความเร่งที่ ติดลบ ก็หมายความว่า วิ่งไปเรื่อยๆความเร่งก็จะลดลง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  ลดลงเรื่อยๆจนติดลบหรือจนถอยหลังหรือว่าเป็นศูนย์นั่นเอง เป็นศูนย์ วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ ความเร่งก็ลดลงลดลงลดลง แล้วก็ หยุดนิ่งแล้วก็ถอยหลังอย่างนี้ก็คือ ความเร่งติดลบ ทีนี้ก็มาดูสมการการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงด้วยความเร่งคงที่ ความสัมพันธ์ระหว่าง ความเร็วกับเวลา การเปลี่ยนแปลง ความเร็วของวัตถุ จากกราฟตัวนี้อันนี้คือ ความเร่งคงที่ ความเร่งคงที่ U คือความเร็วต้น V ความเร็วปลาย T แทนเวลาที่ใช้ S แทนระยะทาง A แทน ความเร่งของวัตถุ ทีนี้ก็มาดูการเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก เซอร์ไอแซค นิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้สังเกตการตกของวัตถุที่ตกอย่าง อิสระลงสู่พื้นโลก ทำไมผลแอปเปิลจึงตกลงสู่พื้นดิน ทำไมดวงจันทร์ไม่ ลอยหลุดออกจาก โลก ไอแซค นิวตันก็มา คิดค้นคว้าศึกษา นิวตันก็ได้ทำการศึกษาค้นคว้าต่อจนในที่สุดก็สามารถพิสูจน์ในเรื่องกฎ ของการดึงดูดของสสารโดย โลกและดวงจันทร์ ต่างก็มี แรงหนีศูนย์กลางซึ่ง ต่อต้านแรงดึงดูดไว้ทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบโลกได้ แต่ผลแอปเปิล กับ โลกก็มีแรงดึงดูดระหว่างกัน เพราะนั้นผลแอปเปิลเมื่อหลุดจากขั้วจึงเคลื่อนที่ ตกลงมาอย่างอิสระตามแรงดึงดูดของโลก ทีนี้ก็มาดูการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ตกลงมาอย่างอิสระ เมื่อวัตถุตกลงมาอย่างอิสระ วัตถุจะเคลื่อนที่ลงพื้นผิวโลกด้วยความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วง ของโลก แรงโน้มถ่วงของโลก สัญลักษณ์ที่ใช้แทนแรงโน้มถ่วงก็คือ G G มีค่าเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นั่นคือวัตถุจะเคลื่อนที่ลงมาด้วยความเร็วเพิ่มขึ้น วินาทีละ 9.8 เมตรต่อวินาที แต่ถ้าเราโยนวัตถุขึ้นในแนวดิ่ง ถ้าโยนวัตถุขึ้น วัตถุก็จะ เคลื่อนที่ขึ้นตามแรงที่เราโยนขึ้นไปแรงกระทำ ถ้าวัตถุ ที่ถูกกระทำอย่างไม่ต่อเนื่องก็คือ เมื่อแรงมันถดถอยลง วัตถุก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลง ถ้า G เท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็จะได้วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นแล้วก็ ลดลง วินาทีละ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองก็คือจะดิ่งลง แรงตามแรงดึงดูดของโลก จนกระทั่งความเร็วที่สุดเป็นศูนย์ ก็จะเรียก ตำแหน่งนี้ว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดของการเคลื่อนที่ก็คือโยนขึ้นไป พอหมดแรง ก็จะ ถูกดึงลงมา ตกลงสู่พื้นโลก ตามแรงดึงดูดของโลกคือ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทีนี้ก็มาดูกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันก็มี3ข้อกฎการเคลื่อนที่ข้อที่1วัตถุจะรักษาสภาพอยู่นิ่งหรือ สภาพเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะมีแรงลัพธ์ที่มีค่าไม่เท่ากับศูนย์มากระทำ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎความเฉื่อย คือข้อที่1กฎการเคลื่อนที่ข้อที่2ของนิวตัน เมื่อมีแรงลัพธ์ที่มีค่าไม่เท่ากับศูนย์มากระทำต่อวัตถุ จะทำให้วัตถุเกิดความเร่งในทิศเดียวกับแรงลัพธ์ ที่มากระทำและขนาดของความเร่งนี้จะ แปรผันตรงกับขนาดของแรงลัพธ์ และแปรผกผันกับมวลของวัตถุ ทีนี้ดูกฎข้อที่3ของนิวตัน ทุกแรงกิริยาจะต้องมีแรงปฏิกิริยา ที่มีขนาดเท่ากันและทิศทางตรงข้ามกัน ก็หมายความว่า แรงกิริยาก็คือแรงกระทำจะเท่ากับแรงปฏิกิริยาก็คือแรงต้าน คือ กระทำ ไปเท่าไหร่ก็จะตีกลับมาเท่านั้น เหมือนกับที่เรา ปาลูกบอลใส่ผนังออกแรงมากเท่าไหร่ มันก็กระดอนกลับมาเท่ากับแรงที่เราปาออกไป นี่คือแรงกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา ก็คือแรงต้านนั่นเอง ทีนี้ก็มาดู การนำกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันมาคำนวณ มาใช้ในการคำนวณดูสักตัวอย่าง ชายคนหนึ่งออกแรงผลักกล่องใบหนึ่งที่มีมวล 15 กิโลกรัม ไปบนพื้นราบด้วยความเร่ง 1.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ชายคนนี้ออกแรงผลักเท่าใด สูตร ผลรวมของแรงเท่ากับมวลคูณกับความเร่ง มวลโจทย์ให้มาคือ 15 กิโลกรัม ความเร่ง A เท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แทนค่า 15 คูณ 1.5 เท่ากับ 22.5 นิวตัน เพราะฉะนั้นชายคนนี้จะออกแรงผลักกล่องเท่ากับ 22.5 นิวตัน สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ วิทย์อุตสาหกรรมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็มีอะไรก็ให้ไปทำแบบฝึกหัด ท้ายบท ก็ขอขอบคุณที่ติดตาม มาตลอดก็เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ